โทรมาไมค์ก็คงไม่ได้มาอยู่นะ เพราะว่าไมค์ปฏิเสธพี่แนทไปแล้ว <laughs> ตอนแรก ไมค์ไม่กล้ามา สวัสดีครับ อยู่เมืองอำเภอเมืองครับผม อำเภอพระนครศรีอยุธยา พี่กวาง ฝากความคิดถึงกับน้องไมค์ ขอบคุณครับ สู้ๆขอบคุณครับพี่ปุ๊ เก่งหมายเล่นเล่นกับน้องนุ่นเจ้ายาเหรอครับ จะบอกว่าไงดี ถ้าเล่นกับพี่นุ่นแล้วไม่ได้เกรงนะผมแต่แค่เกรงตัวเราเอง เกรงตัวมาเองว่าแบบ มันจะผิดไหมเราจะผิดไหมเราจะพูดผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่มาเล่น เรื่องนี้ครับเล่นตัวเนี้ย แต่ถามว่าเรื่องเนี้ยมายเคยเล่นมาก่อนไหมเคยเล่นครับแต่มายไม่ได้เป็นตัวนี้นะ มายเคยเล่นแต่มายไม่ได้เป็นตัวนี้ อันเนี้ยคือเป็นตัวเนี้ยครั้งแรกก็เลยแบบยังเก่งๆเก่งๆแบบ ฉากที่แบบ ต้องใช้คำพูดหรือต้องใช้แบบ อย่างฉากท้ายอันนั้นมันก็เก่งเหมือนกันนะเพราะว่ากรเยอะมากนะผมแล้วมายเพิ่งจำเมื่อ ตอนแต่งหน้าเองครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะลงเรื่องประมาณ เย็นๆนะผมว่าเล่นเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็วันนั้น มายก็ต้องไปดูพี่ออฟในกลุ่มปิด แล้วซึ่งมายไม่ได้อยู่ในกลุ่มปิด แล้วมายก็ไม่รู้จะดูยังไงใช่ไหมผมก็เลยวันนั้นก็ พี่ๆเขาโทรกันพี่นุ่นเขาโทรให้มายเขาอยู่ในกลุ่มปิดเพราะมายจะได้ดูพี่ออฟเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมายก็ต้องไปดูพี่ออฟเล่นแล้วก็จดกรแล้วมายก็ต้องจำกรแบบ กรเยอะมากนะผมแบบโอ้โห ตอนฉากท้ายนะมายแบบเก่งมากเลยนะผมกลัวลืม แต่ก็โอเคครับผมก็ผ่านไปได้ <laughs> มาอยู่บ้านบารมีกี่วันเล่นกี่วันไม่ได้เล่นซ้ำกันเลยนะผมแต่ละวันนะผม มีซ้ำกันแค่เรื่องเดียวก็คือ เขยซ่านะครับมาวันแรกนะเล่นดำดงใช่ไหมดำดง วันที่สองเล่นมงกุฎเฉลย วันที่สามเล่น เขยซ่า วันที่สี่เล่นสามล่าง แล้วก็วันที่ห้าเล่นเขยซ่าวันที่หกเล่น ไอยาใช่ไหมมาเล่นกันบ้านนี้6 วันแล้วลิเก น่าจะใช่นะครับ ทำไมถึงไม่กล้ามาตอนแรกใช่ไหมผม คือ ด้วยความที่คณะบ้านบารมีดัง ไม่อะ ก็เลยไม่กล้ามา <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบหนึ่งหลักๆเลยนะผมก็คือแบบไม่กล้ามาคือกลัวเรากลัวว่าแบบ กลัวเราแบบมัน กดดันตัวเองแล้วแบบเราจะทำแบบผลงานออกมาแบบกลัวไม่ถูกใจหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คนติดตามบ้านบารมีเยอะแล้วมายกลัวแบบว่า เรามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราทำหน้าที่แบบ ได้ดีไม่พออะไรเงี้ยแล้วก็กลัวตรงนั้นด้วยกลัวแบบ เราจะโดนกดดันจนแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย ใช่ครับตอนนั้นก็กลัวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุด้วยครับผมก็เลยแบบไม่กล้ามา แต่สุดมาอีกวันหนึ่งพี่เจมส์ก็โทรมาแล้วก็คุยแล้ว อะไรก็คิดแล้วตอนนั้น <laughs> แล้วก็พอพี่เจมส์โทรมาคุยประมาณตอนเที่ยงบ่ายๆครับผม แล้วพี่เจมส์ก็ให้มาไปคิดนะผมแล้วก็ตอนเย็น ก็ให้คำตอบพี่เจมส์ไป สรุปก็เลยได้มาอยู่บ้านบารมีฮะ <laughs> ดวงจะได้มาเจอกัน ก็ใช่นะผมมายก็คิดอย่างนั้นนะผมเพราะว่าตอนแรกอ่ะคือมายปฏิเสธไปแล้วไง แล้วถ้าเกิด พี่เจไม่โทรมามายก็คงไม่ได้มาอยู่